เรื่องราวดาราสาวค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเธอคนนี้ใจกว้างมาก อนุญาตให้สามีมีเมียเพิ่มได้ค่ะ เป็นอย่างไรมาตามกันสำหรับสาวคนที่เราพูดถึงนั้นนะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะสำหรับอีฟพุทธิดา ลูกสาวคนสวยของอาต้อยเศรษฐา หลายคนรู้จักกันว่าเธอนั้นแต่งงานมีครอบครัวแล้ว หากติดตามเธอรู้ดีว่าเธอกำลังตั้งครรภ์มีทายาทอีกคนอยู่นั่นเองค่ะลูกคนที่สองของเธอมีอายุครรภ์สี่เดือนแล้ว ซึ่งทั้งสองนี้เป็นผู้หญิงก็สมใจคุณตาเขา เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยก็ถ้ายังอยู่ก็ได้สัญญากับท่านเอาไว้ว่าจะมีอีกคน อยากให้เขาหายจะได้เลี้ยงดูหลาน ซึ่งตอนมีบุญลูกชายคนแรกเกิดมาเขาเป็นคนเดียวในบ้านที่ทายว่าเป็นผู้หญิงแล้วเขาอกหัก เราเลยสัญญาว่าจะมีผู้หญิงให้อีกคน ซึ่งก็ไม่คิดชื่อได้คิดชื่อเอาไว้แล้วว่าน้องมีตังพอแล้วเพียงแค่นี้ก็เท่าที่แม่ต้องการแล้ว ต้องการมีลูกผู้หญิง ฉะนั้นสามีคุณต้นตอนแรกตั้งใจมากๆ ต้องการมีลูกสาวคนแรก แต่คุณต้นไม่ใช่คนหลายใจ ก็เลยได้ลูกชาย เรียกได้ว่าน่ารักมากๆค่ะ น้องมีบุญเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาเติมความสุขให้กับครอบครัวนะคะ สำหรับเรื่องราวนี้ เจ้าตัวเองเนี่ยพูดเลยนะคะว่าอนุญาตให้สามีนั้นมีภรรยาเพิ่มได้ เพราะตอนแรกเขาอยากจะมีลูกหกคน ถ้าหากมีขนาดนั้นต้องหาภรรยาเพิ่ม มีภรรยาสูงวัยแล้วด้วยนะ อีฟไม่สามารถจะมีลูกขนาดนั้นได้ แล้วเราเนี่ยชอบเลี้ยงเอง หากมีขนาดนั้นก็ไม่รอดแน่ เราเลี้ยงเอง เนื่องจากว่าเราชอบเลี้ยง แล้วเราทำงานด้วย กล้าพูด เพราะรู้ว่าสามีไม่ไปไหน ถ้าเกิดเขาต้องการมีก็คงต้องทำแบบนั้น ถ้าหากเขาต้องการมีลูกสองคนอยู่กับเราช่วยเหลือกันเลี้ยง เพียงเท่านี้ก็โอเค คุณต้นกล่าวว่าเท่านี้ก็พอแล้วครับผม ที่การอนุญาตเพราะรู้ว่าสามีจะไม่ไปไหนนั่นเอง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คุณอีฟออกมาเปิดเผยค่ะ